ญา
ในความเข้าใจในตอนเด็กมันก็เลยเหมือนแบบ
หกกับเจ็ดรวมกันนะครับ
toxic bad อะ
เนื้อหาคำเดียวนะครับ
เฮ้ยแม่เลยผู้ชาย
หกกับเจ็ดวงกลมมาไว้เลย
มันอาจจะ
ขีดเส้นใต้ไว้เลย เนื้อหาคำเดียวเลย
bad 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 จนถึง
แปดการชดใช้ค่าเสียหาย
bad ก็เลยแบบโอเคเนี่ยไป good boy
เก้าข้อยกเว้น
ก็ไม่ได้ work เหมือนกันเพราะ
สิบข้อจำกัดความรับผิดชอบ
เราตั้งคำถาม
สิบเอ็ดเงื่อนไขอื่น ผู้จัดเอาอะไรมาสอน
boy
ขอใช้ระเบียบภาพรวมข้อที่เจ็ด
คนแหละแต่มันก็จะมีปัญหาที่รู้สึก
บูรณาภาพและความจริงแท้
คือเรารู้สึกว่าเราถูก take
ผู้จัดมีภาพลิขสิทธิ์ไว้
รักใครแล้วเราเป็นคน
ได้รับจดสุทธิบัตรคาจอ TikTok นี้
เราเริ่มรู้สึกว่าที่ฉันให้
นะครับ ขอบพระคุณครับ คุณวันบ้านปุ่งนะครับ
ให้เขามากกว่า
เจอกันเมื่อกี้เองมาแล้ว
มันเป็นเรื่องของการที่เรา
<laughs> ขอบพระคุณครับ นะครับ
เรื่องเราเองก็ไม่เคยแข็งพอที่จะบอก
ลิงก์ก็ช่วยกันได้หมด
เส้นของ
นะครับ กดไปที่โปรไฟล์ผู้จัดสองครั้ง
ทีนี้เราก็จะแบบได้
แตะเข้าไปที่สามเหลี่ยมสีดำขวามือในห้องคลิป
ว่าเฮ้ยมัน
ก็จะเห็นลิงก์ YouTube ติดตาม YouTube
ก็ไม่ยอม
ทีนี้พวกท่านก็แชร์คลิปห้าคลิปไป YouTube